วางจิตให้เป็นกลางต่อสิ่งทั้งปวง สวัสดีครับ ท่านผู้สนใจฟังธรรมทุกท่าน ในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทำอะไร เรามักจะพบกับสิ่งที่ถูกใจและไม่ถูกใจอยู่เสมอ บางครั้ง เราเจอคำชม ก็เกิดความยินดี บางครั้ง เราเจอคำตำหนิ ก็เกิดความไม่พอใจ จิตของเราจึงเหมือนลูกตุ้ม นิ่งไม่เป็น แกว่งไปทางหนึ่งที อีกทางหนึ่งที และนี่แหละคือรากเหง้าของความทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การจะพ้นทุกข์ได้ ต้องวางจิตให้เป็นกลาง คือไม่ยินดี ไม่ยินร้ายต่อสิ่งทั้งปวง ไม่ได้หมายความว่าเรากลายเป็นคนเย็นชาไร้ความรู้สึก แต่หมายถึงว่าใจเรามีอิสรภาพ ไม่ตกเป็นทาสของสิ่งเร้า ขั้นที่หนึ่ง เข้าใจความหมายของความเป็นกลาง ความเป็นกลาง หรืออุเบกขา ในทางพุทธ ไม่ใช่การเมินเฉย แต่คือความสงบของจิต ที่เกิดจากปัญญา เรามองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง สิ่งที่น่าพอใจ ก็รู้ว่ามันไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่ไม่น่าพอใจ ก็รู้ว่ามันไม่เที่ยงเช่นกัน ใจจึงไม่ไหลไปตามความชอบหรือความชัง เปรียบเหมือนเรามองก้อนเมฆบนท้องฟ้า บางก้อนสีทองสวยงามตอนพระอาทิตย์ตก บางก้อนมืดครึ้มเหมือนฝนจะตก แต่เรารู้ว่า เมฆทั้งหมดก็เคลื่อนไป ไม่มีเมฆไหนอยู่กับเราตลอดไป ขั้นที่สอง เห็นโทษของความไม่เป็นกลาง ถ้าเราไม่ฝึกวางจิตเป็นกลาง เวลาสิ่งดีเข้ามา เราก็จะติดสุข อยากให้มันอยู่ตลอดไป เวลาสิ่งร้ายเข้ามา เราก็จะติดทุกข์ อยากให้มันหายไปทันที และเมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนไป เราก็ทุกข์ซ้ำ เพราะเราไปผูกใจไว้กับสิ่งที่ไม่เที่ยง เหมือนคนที่ขึ้นเรือแล้วเกาะเสาเรือไว้แน่น พอเรือโคลง เราก็โคลงตาม ไม่เป็นอิสระเลย ขั้นที่สาม วิธีฝึกให้วางจิตเป็นกลาง หนึ่ง เริ่มจากฝึกสติ ให้รู้สึกอยู่กับปัจจุบันขณะในชีวิตประจำวัน พอฝึกสติแล้ว เราจะเริ่มเห็นความคิด เมื่อเห็นความคิดก็ให้ฝึกสังเกตว่า ตอนนี้เรากำลังชอบหรือชังอะไรอยู่ แค่รู้ทันว่า อ๋อ ตอนนี้ใจเราชอบ หรือ อ๋อ ตอนนี้ใจเราไม่ชอบ เพียงแค่รู้ทัน ความยึดก็จะคลาย สอง ใช้ปัญญาเห็นความไม่เที่ยง ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่ว่าเราจะยินดีหรือยินร้าย มันก็เปลี่ยนอยู่ดี เห็นบ่อยๆ ใจจะค่อยๆปล่อย สาม วางใจเหมือนผู้ชม ลองมองชีวิตเหมือนการดูละคร เราเป็นผู้ชม ไม่ใช่นักแสดง เรื่องดีเกิดขึ้น เหมือนฉากสุข ก็ยิ้มรับ เรื่องร้ายเกิดขึ้น เหมือนฉากเศร้า ก็เพียงรับรู้ แต่เราไม่ต้องกระโจนลงไปเล่นด้วยทุกครั้ง สี่ ฝึกจากเรื่องเล็กๆก่อน เริ่มจากเรื่องง่ายๆ เช่น รถติด เสียงดัง อากาศร้อน พอใจเราวางได้ในเรื่องเล็ก วันหนึ่ง ก็จะวางได้แม้ในเรื่องใหญ่ๆ เช่นคำตำหนิหรือการสูญเสีย ขั้นที่ ห้า ความเข้าใจผิดที่ควรระวัง หลายคนคิดว่าถ้าจิตเป็นกลางแล้ว ชีวิตจะไม่มีความสุขเลย ความจริงไม่ใช่ เมื่อจิตเป็นกลาง ความสุขจะไม่ขึ้นกับสิ่งภายนอก แต่จะเกิดจากความสงบภายใน ไม่ว่าข้างนอกจะเป็นอย่างไร ข้างในก็เป็นอิสระ ขั้นที่ หก ผลของการวางจิตเป็นกลาง เมื่อเราวางจิตได้แล้ว เราจะพบว่า ปัญหาเดิมๆยังอยู่ แต่เราไม่ทุกข์เท่าเดิม คำชมก็ไม่ทำให้หลง คำตำหนิก็ไม่ทำให้โกรธนาน ความสงบที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะโลกหยุดเปลี่ยน แต่เพราะใจเราไม่แกว่งตาม เหมือนเรายืนบนฝั่งดูน้ำไหล ไม่ว่ากระแสน้ำจะเชี่ยวแค่ไหน เราก็มั่นคงอยู่บนฝั่ง สรุปว่า การวางจิตให้เป็นกลางต่อสิ่งทั้งปวง คือการมีสติรู้ทันใจ และใช้ปัญญาเห็นความจริงของสิ่งทั้งหลาย เมื่อเราฝึกจนชำนาญ ความสุขของเราจะไม่ขึ้นกับโลกภายนอกอีกต่อไป นี่คือก้าวแรกสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ขอความเป็นกลางในธรรมทั้งปวง จงมีแก่ทุกท่าน สาธุ